วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกกับเฮงบอลเต็งวันนี้นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมครับ วันนี้พรีเมียร์ลีกมีเตะด้วยกันทั้งหมด 3 คู่นะครับก็ ตัวฟรีหมดเลยครับวันนี้ครับตัว VIP ก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ใน LINE @เฮง789นะครับ คู่แรกของเฮงวันนี้ครับ ก็ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของไบรตันครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นแมนยูครับต่ออยู่ 1 ลูกนะครับ ถัดมาครับคิกออฟเวลาเดียวกันครับเวลา 2 ทุ่มตรงครับคู่ระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับ เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ครึ่งลูกครับ และคู่ดึกสุดคู่สุดท้ายครับ คิกออฟเวลา 4 ทุ่ม 30 นาทีครับคู่ระหว่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดครับ ต้องเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งแมนซิตี้ครับต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็ในส่วนของ ทรรศนะวันนี้จะเป็นยังไงนะครับก็เชิญไปรับชมและรับฟังกันต่อในคลิปวิดีโอวันนี้ได้เลยครับเรามาเริ่มวิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคิกออฟเวลา 2 ทุ่มตรงกันก่อนเลยนะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนของไบรตันโฮฟอัลเบียนครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งแมนยูครับต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับ ก็ในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ก็เป็นตารางคะแนนเก่านะครับในฤดูกาลที่แล้วครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับ6นัดหลังสุดของคู่นี้ที่พบกันมานะครับก็เป็นทางฝั่งแมนยูครับ เก็บชัยเหนือไบรตันได้ทั้งหมด5นัดเลยทีเดียวครับคู่นี้มีสกอร์ตลอดครับยิงกันเยอะตลอดไม่เสมอกันเลยใน6นัดหลังสุด และนัดล่าสุดครับแมนยูไปเยือนไบรตันครับก็แพ้ต่อไบรตันครับ4-0เลยทีเดียวครับนั่นก็คือสู้ไม่ได้เลยนะครับ ก็เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ อัตราชนะแมนยูต่อไบรตันอยู่ที่ 83.3% ครับชนะราคา 66.67% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 83.33% นะครับ ขยับดูฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของแมนยูกันก่อนเลยนะครับ6 นัดหลังสุดของแมนยูในศึกฟุตบอลกระชับมิตรนะครับก็เก็บชัยได้3นัดครับเสมอ2และแพ้1นัดนะครับ นัดล่าสุดก็ เสมอกับราโยไบเยกาโนมาครับด้วยสกอร์1-1นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 50% เช่นเดียวกันและอัตราเกมสูงอยู่ที่ 66.67% ครับ ส่วนทางฝั่งไบรตันโฮฟอัลเบียนครับ6นัดหลังสุดของพวกเขา ในทุกรายการนะครับก็ชนะ4ครับเสมอ1และแพ้1ครับนัดล่าสุดก็เพิ่งถล่มเอสปันยอนมาครับถึง5-1เลยทีเดียวครับ ในศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 66.6% ครับชนะราคา 66.67% และอัตราเกมสูงก็อยู่ที่ 66.67% เช่นเดียวกันครับ เปรียบเทียบผลบอล 5 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับแมนยูได้ 10 เสีย 6 ผลต่างประตู 4 ลูกครับส่วนไบรตันโฮฟอัลเบียนครับ ได้ 11 เสีย 4 ผลต่างประตู 7 ลูกนะครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปราคาเปิดมาครึ่งควบลูกแบบนี้ครับแมนยูกินราคา 3 นัดเสีย 2 นัดครับส่วนไบรตันโฮฟอัลเบียนครับ กินราคา 2 นัดเสีย 3 นัดจาก 5 นัดหลังสุดนะครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งครับแมนยูสูง 1 นัดต่ำ 4 นัดครับส่วนไบรตันโฮฟอัลเบียนสูง 2 นัดต่ำ 3 นัดนะครับ ก็ขยับมาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นครับตอนนี้รายชื่อตัวผู้เล่นยังไม่มานะครับแต่ ที่บาดเจ็บอยู่ก็มีจาดอนซันโชครับแบร์รี่วิลเลียมครับลุคชอครับ มาซิยาวครับเมสันกินบูดครับสำหรับในส่วนของแมนยูนะครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่นะครับ <coughs> ส่วนทางฝั่งของไบรตันโฮฟอัลเบียนครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แค่1คนเท่านั้นครับก็คือ จาคอบโมเดอร์นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ line up คู่นี้ครับเฮงคาดว่าแมนยูน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าก็คงจะใช้เป็นโรนัลโดเหมือนเดิมครับ ส่วนไบรตันโฮฟอัลเบียนครับพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับหน้าเป้าก็น่าจะใช้เป็น เวลบิกครับเด็กเก่าของแมนยูเองนะครับ ก็ในส่วนของทัศนะคู่แรกของเฮงวันนี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างแมนยูพบกับไบรตันครับเฮงยังมองว่าแมนยูครับนัดแรกของฤดูกาลพวกเขาได้เล่นในรังของตัวเองด้วย พร้อมกับเสียงเชียร์แฟนบอลในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับน่าจะเก็บชัยเหนือไบรตันโฮฟอัลเบียนไปได้อย่างแน่นอนครับ1ลูกมีแน่รอลุ้นเม็ดที่2เพื่อกินเต็มครับ คู่แรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เฮงวิเคราะห์ไปที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกคู่ที่2ของเฮงวันนี้นะครับคิกออฟเวลาเดียวกันกับคู่แรกเลยนะครับ คู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดวอลเกอร์สเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ มาดูผลงานการพบกันครับคู่นี้เคยพบกันมาแค่ 4 นัดเท่านั้นครับก็เป็นทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ครับเก็บชัยเหนือเบรนท์ฟอร์ดได้ทั้งหมดเลยนะครับ4 นัดครับ อัตราชนะอยู่ที่ 100% ครับชนะราคา 100% เช่นเดียวกันและอัตราเกมสูงอยู่ที่ 75% ครับ เหมือนเบรนท์ฟอร์ดจะแพ้ทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับ มาดูในส่วนของผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้ใน ศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับ ก็ 6 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้ครับชนะ 4 เสมอ 1 และแพ้ 1 ครับนัดล่าสุดก็เฉือนเอาชนะเซบีย่ามาครับด้วยสกอร์1-0 นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 66.6% ครับชนะราคา 80% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 80% เช่นเดียวกันครับ ส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือนครับ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาในศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรก็เก็บชัยไปได้ 3 นัดครับเสมอ 1 และแพ้ 2 ครับ นัดล่าสุดก็เฉือนเอาชนะเรอัลเบติสมาได้ครับด้วยสกอร์1-0 นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 20% นะครับ เปรียบเทียบผลบอล 5 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ได้ 13 เสีย 5 ผลต่างประตู 8 ลูก ส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับ ได้ 5 เสีย 8 ผลต่างประตูลบ 3 ครับ ในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปครึ่งลูกแบบนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้5 นัดหลังสุดกินราคาไป 4 ครับเสียแค่ 1 นัดเท่านั้นส่วน เบรนท์ฟอร์ดครับ กินราคาแค่ 2 นัดเท่านั้นเสียถึง 3 นัดครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับเลสเตอร์ซิตี้สูง 2 นัดต่ำ 3 นัดครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับสูง 4 นัดต่ำ 1 นัดนะครับ ในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นยังไม่มานะครับแต่ ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บอย่างแน่นอนของเลสเตอร์ซิตี้ก็มีไรอัน เบอร์ทรานครับ และ ริคาโดเพเรรานะครับ ที่น่าจะไม่สามารถลงสนามได้นะครับส่วนทั้งฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายครับ ก็มีอีธานพินน็อกครับ แล้วก็คริสโตเฟอร์ เอเจอร์ครับและ คนสุดท้ายอย่าง เซอร์จิคานอสนะครับ ในส่วนของวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้น่าจะมาในระบบ 4-3-2-1 ครับ ไดมอนด์นะครับก็แผนนี้ก็ เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วครับก็ในส่วนของหน้าเป้าวันนี้ก็น่าจะเป็นเจมี่วาร์ดี้เหมือนเดิมครับ2ประสานแดนกลางแนวรุกก็เป็นบรานและก็แมดิสันนะครับส่วนทั้งฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้จะมาในระบบ 4-3-1-2 ครับ กองหน้าของคู่และตะไคร่วันนี้จะเป็นโทนี่ครับแล้วก็เรวิสพอตเตอร์นะครับ ในส่วนของคู่ที่ 2 ของเฮงวันนี้นะครับเฮงยังมองว่าเจ้าถิ่นอย่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับ ได้เปรียบจากการเล่นในรังด้วย และก็สถิติที่ผ่านมาก็ ชนะมาตลอดครับที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดเหมือนเบรนท์ฟอร์ดจะแพ้ทางนะครับ นั่นนี้ก็น่าจะเป็น อย่างนั้นเช่นเคยอีกเหมือนเดิมครับเพราะว่า4นัดก็เก็บใช้ได้หมดเลยครับ กินราคาด้วยนะครับก็ในส่วนของคู่ที่ 2 ของเฮงวันนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับเบรนท์ฟอร์ดครับ เฮงวิเคราะห์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับคาดว่าเก็บชัยเหนือเบรนท์ฟอร์ดไปได้อย่างแน่นอนครับ วิเคราะห์บอลคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายท้ายสุดของเฮงในค่ำคืนวันนี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคิกออฟเวลา 4 ทุ่ม 30 นาทีครับ คู่ระหว่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดครับเปิดลอนดอนสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งแมนซิตี้ครับต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ มาดูผลงานการพบกันครับ 6 นัดหลังสุดของคู่นี้ที่พบกันมาครับก็เป็นทางฝั่งเวสต์แฮมครับไม่สามารถคว้าชัยเหนือแมนซิตี้ได้เลยครับ ทำได้เพียงแค่เสมอ 3 นัดครับและก็แพ้ 3 นัดนะครับ อัตราชนะ 6 นัดหลังสุดที่เวสต์แฮมพบกับแมนซิตี้ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 0% ครับชนะราคา 100% ครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ 6.67% นะครับ ส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในทุกรายการนะครับ ก็เก็บชัยได้ 2 นัดครับ เสมอ 3 และแพ้ 1 นัดนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนัดล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับล็องมาครับ 0-0 ครับในศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 33.3% ครับชนะราคา 16.67% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 33.33% นะครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาในทุกรายการนะครับ ชนะ 4 เสมอ 1 และแพ้ 1 ครับ นัดล่าสุดก็เพิ่ง แพ้ต่อลิเวอร์พูลมานะครับ แพ้ต่อลิเวอร์พูลมาในศึกฟุตบอลของอังกฤษนะครับ ก็แพ้มา ด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ 6 นัดหลังสุดของ แมนซิตี้ครับชนะ 4 เสมอ 1 และแพ้ 1 ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 66.6% ครับชนะราคา 33.33% และอัตราเกมสูงที่ 66.67% นะครับ เปรียบเทียบผลบอล 5 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ เวสต์แฮมได้ 5 เสีย 6 ผลต่างประตูลบ1ครับ ส่วนแมนซิตี้ครับได้ 9 เสีย 8 ผลต่างประตู 1 ลูกนะครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปคู่นี้ครับ เปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็ทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดราคานี้พวกเขากินราคา 3 นัดเสีย 2 นัดครับ ส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ครับกินราคา 3 นัดเสีย 2 นัดเช่นเดียวกันครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ด และแมนซิตี้ครับ คู่นี้เปิดสูงต่ำมาที่ 3 ลูกครับ เวสต์แฮมสูง 2 นัดต่ำ 3 นัดครับจาก 5 นัดหลังสุดส่วนแมนซิตี้ครับสูง 3 นัดต่ำ 2 นัดนะครับ ก็ขยับมาดูในส่วนของ รายชื่อตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับทางฝั่ง เวสต์แฮมครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายนะครับ ก็มี นาอิฟ อีเกิร์ตครับ แล้วก็ เจียลูก้าครับสกามาค่านะครับที่ยังไม่สามารถลงสนามได้ครับ ส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ครับ มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายครับ ก็มี เอเมริกราพอเต้ครับ และก็จอห์นสโตนนะครับ ทั้งฝั่งแมนซิตี้วันนี้ครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ 3 ประสานแนวรุกจะเป็นแจ็ค กรีลิชครับ มาเรสครับ และหน้าเป้าก็เป็นเอลิงฮาแลนด์ครับ 3 ประสานแดนกลางครับจะมีเดนเนอร์ซิวาครับ แบรนโดซิวาครับไม่ใช่เดนเนอร์ซิวาเดนเนอร์ซิวาย้ายไปแล้วนะครับแบรนโดซิวาครับโรดี้ครับแล้วก็ เควินเดบรอยครับ ส่วน 4 ตัวแผงหลังครับก็มีคอนนาเต้ครับ มีอาเก้ครับมีดีอาร์สครับแล้วก็มีไคลวอลเกอร์ครับผู้รักษาประตูนี้จะเป็นอดิสันนะครับ ส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าจะเป็นอันโตนิโอนะครับ ก็ในส่วนของคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าแมนซิตี้ครับ ชื่อชั้นของพวกเขาดีกว่าเวสต์แฮมอย่างพอสมควรครับและนัดนี้เป็นนัดแรกด้วยพวกเขาก็น่าจะพยายามคว้าชัยให้ได้อย่างแน่นอนครับ เปิดตัวเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยครับส่วนใหญ่เออร์ลิงฮาแลนด์เปิดตัวกับทีมไหนมักจะยิงประตูตลอดนะครับในนัดแรกนะครับ สำหรับคู่ที่3ของเฮงวันนี้ครับเฮงมองว่าแมนซิตี้ครับน่าจะมาเก็บชัยเหนือเวสต์แฮม ได้อย่างแน่นอนครับและชนะราคาด้วยครับวิเคราะห์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สรุปทรรศนะ ของเฮงบอลเต็งวันนี้นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 3 คู่วันนี้ครับ คู่แรกแมนยูพบกับไบรท์ตันครับราคาบอลเปิดมาให้ทางฝั่งแมนยูตอน1ลูกครับเฮงมองว่าแมนยู ชนะได้ครับชนะเกินราคาด้วยครับ ถัดมาครับคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับเบรนท์ฟอร์ดครับเฮงวิเคราะห์ไปที่เลสเตอร์ซิตี้ครับราคาบอลเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้สบายๆครับสำหรับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับชนะได้อย่างแน่นอนครับ และคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคาบอลเปิดมาให้ แมนซิตี้ต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งครับเฮงมองว่าแมนซิตี้ยิงสบายสบายอยู่แล้วครับ2ลูก3ลูกเป็นอย่างต่ำอย่างแน่นอนครับ ก็ในส่วนของ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับตัวทรรศนะตัวอื่นก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ที่ LINE @เฮง789นะครับหรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนักลงทุนทุกๆท่านโชคดีเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ